ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีน้องๆนะคะ รวมถึงท่านผู้ปกครองค่ะ ที่ได้เข้าร่วมงานวัยรุ่นมีของแฟร์ 2023 ในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีนะคะ ท่านคุณลูกค้าทุกท่านที่เดินจับจ่ายใช้สอยนะคะ อยู่นะห้าง ซีคอนสแควร์แห่งนี้ด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะใบตองค่ะ เป็นตัวแทนค่ะ จากสำนักงานคัดเลือกและสรรหานักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี อยากจะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ให้น้องๆทราบเกี่ยวกับกำหนดการนะคะ หรือรวมถึงเกณฑ์การรับสมัครนะคะ นักศึกษาระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2567 ที่จะถึงนี้ ซึ่งขอเกริ่นก่อนเลยค่ะ ว่าทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีของเรานะคะ เรียนในคอนเซ็ปต์นะคะ we don't just learn we do นะคะ นั่นก็คือเน้นการลงมือปฏิบัตินะคะ แล้วก็ต้องถือได้เลยนะคะ ว่าทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ได้รับการจัดอันดับนะคะ ให้อยู่ที่อันดับ 1 ในไทยและอันดับที่ 201 ถึง 250 เลยนะคะ ในภูมิภาคเอเชียเนาะจาก THE Asia University Ranking 2023 ให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะมา อธิบายคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับเขตพื้นที่การศึกษาว่าพระจอมของเราเนี่ยพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยมีกี่พื้นที่การศึกษากันบ้าง เรามีทั้งหมด 4 พื้นที่การศึกษาค่ะ 1 นะคะบางมดค่ะ ตั้งอยู่ที่เขตทุ่งครุถนนประชาอุทิศนะคะ เป็นศูนย์กลางของการบริหารและการจัดการเรียนการสอนค่ะ 2 บางขุนเทียนค่ะ 3 ราชบุรีค่ะ และ 4 ศูนย์บริการทางการศึกษาในเมืองหรืออาคาร KX นั่นเองค่ะ
สามารถ
ต่อมานะคะก็จะมาพูดในส่วนของหลักสูตรที่เปิดสอนที่เปิดรับสมัครในระดับปริญญาตรีนะคะ เราจะเปิดรับสมัครนะคะด้วยการทั้งหมด
ฝั่งวัยรุ่น
8 คณะด้วยกันค่ะ ไม่รอช้าคณะแรกนะคะจะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ก็จะมี 25 สาขาวิชาย่อยนะคะ 2 ค่ะ คณะ วิทยาศาสตร์นั่นเองมี 7 สาขาวิชาค่ะ 3 ค่ะ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมี 8 สาขาวิชาค่ะ 4 คณะเทคโนโลยีสารสนเทศมี 3 สาขาวิชาค่ะ
ด้วยนะคะ
5 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบมี 6 สาขาวิชาค่ะ 6 สถาบันวิทยาลัยหุ่นยนต์ภาคสนามมี 1 สาขาวิชาค่ะ 7 โครงการร่วมบริหารหลักสูตรมีเดียอาร์ตของเรามี 3 สาขาวิชาและ 8 วิทยาลัยสหวิทยาการมีทั้งหมด 3 สาขาวิชาค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาอธิบายน้องๆนะคะ เกี่ยวกับปฏิทิน TCAS ปี 67 นี้คร่าวๆนะคะ ว่ามีการรับสมัครกี่รอบกันบ้างนะคะ ปฏิทิน TCAS ของเราก็จะมีการเปิดรับสมัครทั้งหมด 4 รอบค่ะ แต่การ รับสมัครผ่านทางมหาวิทยาลัยก็จะมีรอบที่ชื่อว่า Early Admission นะคะ รอบ Early Admission ถามว่าคือรอบอะไร คือรอบที่ทางมหาวิทยาลัยของเราค่ะ เปิดรับสมัครก่อน TCAS ในรอบที่ 1 นะคะสำหรับหลักสูตรนานาชาติ ด้วยกันถึง 3 คณะค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งในขณะนี้ค่ะ เราเปิดรับสมัครผ่านระบบออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ จนถึงวันที่ 30 ตุลาคมนี้เลยนะคะ พอถึงวันที่ 30 ตุลาคมแล้ว เราก็จะมาต่อกันที่รอบที่ 1 เลย ที่มีชื่อรอบว่า Portfolio นั่นเอง ซึ่งนะคะรอบ Portfolio ถามว่าน้องๆควรเตรียมอะไรบ้าง 2 อย่างเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือ 1 นะคะใบสำเนาผลการศึกษานะคะ 4 ภาคการศึกษาหรือ 5 ภาคการศึกษาก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ 2 แฟ้มสะสมผลงานนั่นเอง แล้วก็ขอแนะนำนะคะว่าพอน้องๆค่ะ แนะนำให้สอดคล้องกับสาขาที่ยื่นสมัครด้วยนะคะ ถามว่ารอบหนึ่งแฟ้มสะสมผลงาน ปีนี้เปิดรับสมัครหรือยังคะพี่ เปิดรับสมัครในวันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับรอบ portfolio ค่ะ ต่อมานะคะ รอบที่ 2 รอบโควต้า ชื่อก็บอกแล้วว่าโควต้าเรามี 12 โครงการจุกๆเลยให้น้องได้ยื่นสมัครกันนะคะ และรอบที่ 3 ค่ะ รอบ Admission นะคะ จะเป็นการรับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ ผ่านระบบ mytcat.com ในวันที่ 6-12 พฤษภาคมปีหน้าค่ะ และรอบสุดท้ายรอบที่ 4 รอบ Direct Admission ค่ะ ซึ่งจะเป็นการรับสมัครนะคะ ผ่านระบบของมหาวิทยาลัยนั่นเอง ต่อมาค่ะก็จะมาอธิบายน้องๆนะคะ ในส่วนของโครงการที่เราเปิดรับสมัครในแต่ละรอบเลย รอบที่ 1 ค่ะ เปิดรับด้วยกันถึง 6 โครงการนะคะ 1 เลยค่ะ โครงการ Active Recruitment โครงการนี้น่าสนใจมากเพราะอะไร เพราะว่าเป็นโครงการที่เปิดโอกาสนะคะ ให้น้องๆค่ะ ยื่นสมัครได้มากกว่า 1 สาขานั่นเอง 2 ค่ะ โครงการรับนักศึกษาจากมูลนิธิสอวนค่ะ 3 โครงการรับนักศึกษา โครงการวมว 4 โครงการคัดเลือกตรงประเภทเรียนดีค่ะ 5 นะคะ โครงการ KMUTT International Admission และ 6 โครงการรับนักศึกษาความสามารถพิเศษและทุนเพชรพระจอมนะคะ ในส่วนของโครงการคัดเลือกตรงประเภทเรียนดีนะคะ ชื่อก็บอกแล้วว่าเรียนดีเราจะพิจารณาจากอะไร เราก็จะพิจารณาจากเกรดเฉลี่ยสะสมนะคะ เป็นหลักตั้งแต่ 3.60 ขึ้นไป น้องๆ คนไหนที่มีเกรดเฉลี่ย 3.60 ขึ้นไปก็สามารถยื่นโครงการคัดเลือกตรงประเภทเรียนดีได้เลยนะคะ และในส่วนของน้องๆ คนไหนที่มีความสามารถพิเศษ หรือว่าต้องการที่จะยื่นรับทุนค่ะ โครงการที่ 6 ก็น่าสนใจ โครงการรับนักศึกษาความสามารถพิเศษและทุนเพชรพระจอมนะคะ ถามว่าแบ่งออกเป็นกี่ด้านคะพี่ ความสามารถพิเศษนะคะของเราก็จะแบ่งออกเป็น 2 ด้านนั่นเองก็คือ 1 ด้านวิชาการค่ะ และ 2 นะคะ ด้านการกีฬาค่ะ และในส่วนของด้านความ ขออภัยค่ะ โครงการความสามารถพิเศษและทุนเพชรพระจอมนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ด้าน 1 ทางด้านวิชาการและ 2 ทางด้านความสามารถพิเศษ ทางด้านงานวิชาการนะคะ เราก็จะดูที่ผลการเรียนเฉลี่ยสะสมอยู่ที่ 3.60 ขึ้นไป และในส่วนของด้านความสามารถพิเศษเราจะแตกย่อยออกมาเป็นอีก 4 ด้านนะคะ นั่นก็คือ 1 ด้านการกีฬา 2 ความเป็นผู้นำ 3 ศิลปะและ 3 ศิลปะ 3 ศิลปะวัฒนธรรมนะคะ และ 4 ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโครงการที่เปิดรับสมัครในรอบที่ 2 นะคะ รอบโควต้าก็จะเปิดรับสมัครด้วยกันถึง 12 โครงการเลยนะคะ มาที่โครงการแรกค่ะ โครงการ Active Recruitment เหมือนเดิมเลย น้องๆ 1 คนสามารถยื่นสมัครได้มากกว่า 1 สาขานะคะ 2 โครงการคัดเลือกตรงเพื่อบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ 3 ค่ะโครงการทายาทธุรกิจการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ 4 โครงการส่งเสริมการพัฒนาบุตรหลานครูค่ะ 5 โครงการคัดเลือกตรงกลุ่มปวช ค่ะ น้องๆ คนไหนนะคะ ที่ใช้วุฒิปวช ในการยื่นสมัครก็สามารถยื่นสมัครในรอบ 2 โครงการคัดเลือกตรงกลุ่มปวช ได้เลยนะคะ 6 ค่ะ โครงการ KMUTT International Admission อันนี้ก็จะเปิดรับสมัครสำหรับหลักสูตรนานาชาตินั่นเอง 7 ค่ะ โครงการคัดเลือกตรงมจธรักษาธรรม เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษา โครงการนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ ที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นโครงการนะคะที่จะรับนะคะผู้ที่สำเร็จการศึกษาหรือว่ากำลังศึกษาเทียบเท่าชั้นม.6 หรือว่าระดับปวช นะคะ หรือว่าจะเป็นจากการศึกษานอกระบบ การศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ หรือโรงเรียนพระปริยัติธรรม หรือการศึกษาทางเลือกก็สามารถสมัครในโครงการคัดเลือกตรงมจธรักษาธรรมได้เลย โครงการที่ 8 ค่ะ โครงการคัดเลือกตรงโดยใช้คะแนน TGAT TPAT เพื่อการกระจายโอกาสทางการศึกษานะคะ 9 ค่ะ โครงการคัดเลือกตรงโดยใช้คะแนน TGAT TPAT เพื่อผู้เรียนดีมีคุณธรรม 10 โครงการคัดเลือกตรงโดยใช้คะแนน TGAT TPAT ในพื้นที่การศึกษาราชบุรีค่ะ 11 นะคะ โครงการ KMUTT International Admission โดยใช้คะแนน TGAT TPAT นะคะ และ 12 โครงการรับนักศึกษาพิการนั่นเอง ต่อมาในรอบที่ 3 นะคะ รอบ Admission นะคะ ในรอบนี้น้องๆนะคะ จะต้องยื่นสมัครนะคะ ผ่านทางระบบทปอที่เว็บไซต์ mytcat.com นะคะ ซึ่งน้องๆ 1 คนสามารถสมัครได้สูงสุดถึง 10 อันดับเลย และผู้สมัครที่เข้าระบบนะคะ ยังสามารถยืนยันสิทธิ์เพื่อขอประมวลผลใหม่นะคะสำหรับการเลือกตัวสำรองขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของการรับสมัครในปีนี้นะคะ แนะนำนะคะว่าให้น้องๆค่ะ ตรวจสอบนะคะกำหนดการวันที่และเวลาให้ถูกต้องนะคะ ว่าในรอบที่ 1 เปิดสอบวันไหนถึงวันไหน รอบที่ 2 เปิดยื่นสมัครวันไหนถึงวันไหน และใช้เกณฑ์รวมถึงเอกสารอะไรในการยื่นบ้างนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ หรือว่าทักมาสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านการศึกษาได้นะคะ กับสำนักงานคัดเลือกและสรรหานักศึกษาพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ น้องๆคนไหนนะคะที่สงสัยเกี่ยวกับทางสาขาวิชาเมื่อกี้นะคะ ว่าคณะวิศวะสาขาย่อยเหลือเกินค่ะคุณพี่อยากที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าเรียนอะไรบ้างก็สามารถทักมาสอบถามนะคะพี่ๆได้ที่อีเมล admission@kmut.ac.th นะคะ หรือว่าต้องการโทรกริ๊งกริ๊งมาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ 024708333 ค่ะ หรือสำหรับน้องๆ หรือผู้ปกครองท่านไหนที่ต้องการศึกษาหาข้อมูลด้วยตนเองเบื้องต้นก่อน ก็สามารถศึกษาได้ที่เว็บไซต์นะคะ admission.kmut.ac.th นะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับช่องทางออนไลน์ตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ Facebook Fanpage นะคะ X และ Instagram ค่ะ ในชื่อ KMUTT2 หรือเลข 2 นะคะ แล้วก็ตามด้วย Admission นั่นเองค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศไทย แล้วมาเป็นครอบครัวลูกพระจอมด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ